อ่าตัดจากคลิปเมื่อกี้นี้ค่ะ เราอ่านในแอป บี หก ศูนย์
หกสอง
มาเลย หนึ่งสองนะคะ มันเลยจะมีการขัดข้องนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้รวมคลิปกัน ไปนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมี ฮอย สวย เราก็จะมี ลิปอันนี้นะคะ นี่เป็นลิปกลิ่นสตรอเบอรี่หอมสุดๆสตรอเบอรี่
หนูไม่พูดว่าชิ้นต่อไปอ่ะ หนูแบบชิ้นต่อไปอันนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมสวยมากลิปนะคะ สียังสวยและนี่ ราคาก็ไม่แพงอีกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฟึบ ฟึบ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  แล้วก็จะมีที่ตะไบเล็บจิ๋วนะคะคุณน้องรักนมตะมีค่ะ นะคะที่เล็บจิ๋ว น่ารัก สุดๆไปเลยอันนี้ ถูกๆนะคะน่ารักฟุ้งฟิ้งค่ะ ตึ๊ดๆ
ถูกถูกเท่าไหร่ถูกถูก
เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถูก นี่นะคะก็จะเป็นลิปนะคะ ลิปเป็นลิปตัวนี้นะคะ คือสวยเหมือนกันนะคะเราใช้บ่อยมาก
สีอะไรอะคะ
เร็วเร็วค่ะ เป็นสีพีชนะคะฮุเล่ฮุเล่ฮูฮ่าฮุเล่ฮุเล่ฮ่า และอันนี้ก็คือของที่ เราจะมาโชว์ที่ นะ แป๊บนึงนะคะทุกคนเราต้องเอาเอฟเฟกต์ก่อนไม่งั้นจะมองไม่ค่อยเห็นของชิ้นต่อไปนะคะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้รอแป๊บเดียวใช่ไหมคะ มากันแล้วนี่ ก็จะเป็น ไม่ไม่อยากบอกคือสวยมากอ่าดูจากกล่องก่อน อ่าแล้วก็จะมีให้เลือกสีตรงนี้ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นรูปน้องกระต่ายสีเลเวลคือน่ารักฟุ้งฟิ้งสุดๆอ่า เราก็ ทำการเปิดเลยนะคะ อ่าเปิดกันเลย ร้อน ร้อนนะคะ อ่า โอ้ยเอาออกมา ด้านหลังของตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นกากเพชรแบบอ่ะลืมเอาฟิลเตอร์ออกแบบนึงอ่าตอนนี้แล้วก็เอาฟิลเตอร์ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ คือสวยมากแม่ค่ะ เอาไปใช้ที่งาน ได้นะคะเพราะว่ามันมีความฟุ้งฟิ้งค่ะ เออคือตาสวยมาก กุ้งกิ้งกุ้งกุ้งกิ้งมาก ไปซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้เราทำการสั่งซื้อไม่ได้สั่งซื้อสิ ไปซื้อที่โรบินสันนะคะ นี่ก็จะมีขายอยู่ที่แผนกเครื่องสำอางตรงนี้เลยค่ะ คือน่ารักฟุ้งฟิ้ง พอเห็นและทนไม่ได้ ต้องซื้อมารีวิว นี่ค่ะ
อืม
สวยมาก
อันละร้อยเก้าสิบเก้าค่ะของ Coslook
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ของอะไรนะ
Coslook
ของคอสลุกนั่นเอง คือสวยมากเลยค่ะ
เป็นคอลเลคชันใหม่ที่เอาไว้ให้แบบ เด็กๆสาวๆใช้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ออกงานหรือว่า ไปงานที่โรงเรียนนะคะนี่ เราเลือกสีชมพูมาเพราะว่าเราชอบสีชมพู สีแบบเป็น กีตาร์แบบนางเงือก mermaid ก็มีนะคะแถมยังมีสีส้มด้วย อ่ะ มีแค่สามสีนี้นะคะ แล้วก็จะมีอาชาโดค่ะ แต่เราไม่ได้ทำการสั่งซื้ออาชาโดมาเพราะว่าเราชอบตัวนี้เพราะว่ามันมีกากเพชรน่ารักดีค่ะ น่ารักตะมุตะมิสุดๆ สวย ค่ะซูมใกล้ๆค่ะซูมใกล้ นี่ ด้านหลังของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีดำมองเห็นชัดค่ะ อ่า เป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยมากเวอร์ เอออันนี้ก็จะเป็นมีความ rainbow นิดๆนะคะ คือสวยมากค่ะ ตอนนี้ก็ทำการ